ไม่จบง่ายๆจริงๆนะครับเมื่อวานนี้เราได้ยินการเปิดปากเปิดใจนะครับของทั้งคุณแจมแล้วก็คุณแก๊ปไปสองคนนี้เขายืนยันเลยนะครับว่าเนี่ยฮะคุณแจมไม่เคยมีความสัมพันธ์กับคุณแสตมป์แต่อย่างใดแต่ที่หลายคนสงสัยก็คือพอบอกแบบนี้ไม่เคยแบบนี้ทำไมถึงยอมจ่าย1 ล้านบาทล่ะ มีนัยยะทางกฎหมายอะไรหรือไม่แต่ว่าที่แน่ๆนะครับประเด็นคดี112มาตรา112ที่คู่กรณีที่คุณแสตมป์บอกว่าเขายัดเอาไม่มีการข่มขู่ให้เนี่ยมันจะจบยังไงด้วยไปดูกันหน่อยนะครับเรียกว่าร้อนแรงจริงๆนะครับกรณีของคุณแสตมป์แล้วก็คู่กรณีที่ล่าสุดมีการสารภาพผ่านทาง Facebook เนี่ยฮะเมื่อวานนี้มีการโพสต์ Facebook ยาวเหยียดเลยแล้วก็โฟนอินพูดในรายการด้วยยอมรับแบบหมดเปลือกว่านอกใจคุณนิวที่เป็นภรรยาแต่คู่กรณีสาวก็คือคุณแจมแล้วก็อีกฝั่งนึงคือคุณแก๊ปที่เป็นแฟนเนี่ยที่เป็น sound engineer วง Tilly Birds นะครับแฟนคนปัจจุบันของคุณแจมยืนยันเลยครับยืนยันแบบหัวชนฝาไม่เป็นความจริงไม่เคยคบหาดูใจกันแต่อย่างใดการที่ยอมจ่ายเงิน1 ล้านบาทไปก็เพื่อตัดความรำคาญใจไม่อยากยุ่งเกี่ยวกันอีกอ้าวแต่ว่าเรื่องนี้ คนบอกมันแปลกๆเหมือนกันนะถ้าหากว่าคุณไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเอาง่ายๆเลยพูดตรงๆภาษาบ้านๆคุณไม่ได้เป็นชู้เนี่ยทำไมคุณถึงยอมจ่ายเงิน1 ล้านบาทเมื่อวานนี้เรามีโอกาสพูดคุยกับทนายรณรงค์ฮะทนายรณรงค์บอกแบบนี้อ้าวคุณฮะใครจะยอมพูดล่ะว่าเขาเป็นชู้ต่อล่ะมันอาจจะต้องมีเหตุและผลหรือการถูกฟ้องร้องมากกว่านี้อีกก็ได้คุณผู้ชมอยากฟังไหมฮะ
ค่ะ
ว่าทำไมการที่เขาออกมาปฏิเสธว่าเขาไม่เคยคบหาดูใจกับคุณแสตมป์เนี่ยเหตุผลหรือผลพวงจากนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นลองฟังเสียงทนายรณรงค์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
คือเขามาปฏิเสธว่าเขาไม่เคยคบไม่เคยมีเรื่องของชู้สาวแต่ทีเนี้ยในด้านของคดีความที่บอกว่า ฟ้องชู้อะแต่ว่าเขามีการแพ้คดี
นี่ จะเมาส์มอยให้ฟังเว้ย
ยังไง
ค่ะ
ทำไมเขาต้องตอบอย่างนั้น
ทำไมคะ
ครับ
ถ้าเขาตอบว่าเขาคบกันเขาก็โดนฟ้องอีกดอกสิช้า
อ๋อ
เอ้าจริงเหรออ๋อ เดี๋ยวก่อนดอกแรกคือยังไงดอกสองยังไง
ที่ดอกแรกเนี่ยเขามีการฟ้องกันไปในศาลแล้วแล้วเขา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ไปตกลงอะไรกันได้ใช่ไหม
ฮะ
แล้วทีนี้ถ้าเขามาพูดในลักษณะว่าเขายอมรับว่ามันมีการคบเป็นแฟนกัน
คบกัน
ก็เท่ากับเขาผิดสัญญาและเป็นการยกยอหญิงอื่นเสมือนเป็นภรรยาซึ่งมันเข้าองค์ประกอบความผิดและคุณแสตมป์มีภรรยาถูกกฎหมายอยู่แล้ว มาพูดปุ๊บเขาก็ฟ้องปั๊บเมียเขาฟ้องได้ตามกฎหมายไง
อ๋อ
เอาง่ายๆคือยิ่งพูดก็ยิ่งโดนถูกไหมฮะ ต้องปฏิเสธก่อน
พูดทำไม พูดทำไมตั้งแต่แรก
โอ
อ้ืม
นี่แหละครับชัดเจนนะ
ใครจะไปยอมรับล่ะ
เพราะพูดแล้วมันก็โดนสิคะทนายรณรงค์บอกแบบนี้นี่นะฮะคุณผู้ชมเรื่องนี้ก็เลยเป็นที่กังขาของสังคมต่อนะครับว่าเอ้าจริงๆแล้วคือยังไงกันแน่ไม่ได้คบกันเหรอแต่ว่ายอมจ่ายเงินเพราะอะไรประเด็นที่สังคมจับตาอีกอย่างก็คือคุณแสตมป์เองย้ำเลยนะครับเหตุผลที่ถอนฟ้อง3คดีแล้วก็ไกล่เกลี่ย1คดีเพราะว่าถูกพ่อของคุณแจมซึ่งเป็นนายพลขู่ยัดคดีมาตรา
อืม อืม
112 แล้วก็ยังคุกคามไปหาแม่ถึงบ้านด้วยประเด็นนี้คุณแจมเนี่ยยืนยันเลยนะครับยืนยันแทนคนพ่อบอกว่าพ่อเนี่ยไม่ได้คุกคามข่มขู่ไม่ได้ไปที่บ้านด้วยไม่ได้มีเรื่องมาตรา 112 ส่วนรายละเอียดนั้นเดี๋ยวให้คุณพ่อเนี่ยเป็นคนชี้แจงคุณแก๊ปที่เป็นแฟนของคุณแจมก็ยืนยันครับไม่ได้มีการข่มขู่ด้วยมาตรา 112 ด้วยนะฮะแต่ยอมรับมีการพูดทำนองที่ว่าถ้าไม่ถอนฟ้องเราจะดำเนินการในขั้นต่อไปเพราะสิ่งนี้ก็คือเรื่องของการหมิ่นสถาบันเนี่ยไม่สามารถนำออกจากสำนวนได้และก็ยังคงเชื่อมั่นในตัวแฟนของตนเองว่าไม่มีความสัมพันธ์กับนักร้องดังจริงๆนะครับถึงแม้คุณแสตมป์จะพูดบอกยืนยันมี คุณแจมบอกไม่เคยมีการคบอ้าวคุณแก๊ปก็บอกว่าผมก็จะเชื่อแฟนของผมนี่แหละฮะคุณนิวภรรยาคุณแสตมป์ก็บอกว่าเธอเองมีหลักฐานถึง500หน้านะครับตอนที่มีการสู้คดีเนี่ยคุณแจมก็รับสารภาพดังนั้นขอให้คุณแก๊ปเนี่ยอยู่ในโลกของความเป็นจริงด้วยตอนนี้คือคนก็มีทั้งสงสารคุณแก๊ปถูกไหม
ค่ะ
มีทั้งสงสารด้วยแล้วก็บอกคุณแก๊ปว่าคุณแก๊ปคุณจะต้องตาสว่างแล้วนะ
อืม
มันถึงขนาดนี้แล้วนะก่อนที่คุณแก๊ปแล้วก็คุณแจมจะออกมาให้สัมภาษณ์นะครับทนายเดชาซึ่งก็รับทำคดีให้กับทั้งคู่แถลงข่าวเลยครับบอกหลังจากคุณแสตมป์เองมีการกล่าวคำขอโทษผ่านทาง Facebook ทางฝั่งคุณแจมก็พอใจแล้วก็ไม่ดำเนินคดีอะไรต่อขอยุติเรื่องทั้งหมดแต่ทีนี้ยกเว้นเรื่องคดีมาตรา 112 ครับซึ่งก็ไปให้การต่างๆเรียบร้อยแล้วครอบครัวฝ่ายหญิงจะไปให้การกับทางกองทัพบกซึ่งขึ้นอยู่กับกองทัพบกนะครับว่าจะดำเนินการอย่างไรมันมีหลักฐานเป็นข้อความแชทตรงกับที่คุณแสตมป์เนี่ยโพสต์แบบพอดิบพอดีทนายเดชาบอกว่านี่ไม่ใช่การขู่นะ แต่เป็นการแจ้งว่าการกระทำของแสตมป์เนี่ยมันหมิ่นเหม่ในเรื่องของมาตรา 112 ซึ่งเป็นสิทธิ์ของประชาชนที่จะต้องปกป้องสถาบันเป็นคดีที่ยอมความไม่ได้ต้องว่าไปตามกฎหมายเรื่องนี้เหมือนจะยาวนะฮะ
อืม ยาวจริงๆอะนะ
ฮะ
แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าถ้าใครติดตามข่าวนี้ และบวกกับการที่ออกมาเปิดหน้าออกสื่อเมื่อวานนี้ มีกระแสตีกลับบอกเนี่ยเหรอแสดงฉันก็เลยเฮ้ยใครแสดงก็เลยเข้าไปดูกระแสนั้นหน่อยค่ะบอกแสดงไม่ได้ใส่ซื่อเหมือนในจอ
ครับ เดี๋ยวพูดถึง
ว่าใครอ่ะจนล่าสุดถึงอ๋อชาวเน็ตเขากระแสตีกลับไปยังคุณแก๊ปแฟนคนปัจจุบันของคุณแจมค่ะที่ประกาศลาออกจากวง Tilly Birds นะคะ
แต่เดี๋ยวก่อนเมื่อวานนี้เนี่ยคือลักษณะเวลาที่เขาให้สัมภาษณ์เขานิ่งมากเลยนะเขานิ่งค่อยๆพูดแล้วเขาคือไม่สายตรงสายตาหรืออะไรเขาไม่ได้มีเล่ห์เหลี่ยมอะไรเลยเดี๋ยวก่อนชาวเน็ตบอกว่าแสดงเหรอ
นิ่ง แสดงไม่ได้ใส่ซื่อเหมือนในจออันนี้กระแสในโซเชียลนะคะ
โหแรง ครับ
คุณแก๊ปจิรพัฒน์แฟนหนุ่มของคุณแจมสาวคู่กรณีคุณแสตมป์ซึ่งก็เป็นหนึ่งในอดีต sound engineer ประจำวง Tilly Birds ค่ะประกาศลาออกจากวงหลังจากเปิดหน้าให้สัมภาษณ์ในรายการพี่หนุ่มกรรชัย บอกว่าจากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นมาจนถึงขณะนี้ผมได้ตระหนักดีว่าในฐานะที่ต้องติดตามวงไปทำงานอาจนำพาความยุ่งยากและปัญหามาให้วงผมจึงขอลาออกจากการทำงานตั้งแต่วันนี้ก็คือเมื่อวานเป็นต้นไป
ครับ
และก็ขอโทษที่ทำให้เรื่องส่วนตัวมีผลกระทบครับนะคะนี่คือคุณแก๊ปค่ะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นบุคคลที่ยืนยันและเชื่อใจทางด้านแฟนสาวก็คือคุณแจมนะคะว่าไม่ได้คบกับคุณแสตมป์แต่เมื่อวานนี้ฉันดูเหมือนกันนะเต็มๆอ่ะมีบางช่วงบางตอนนะพอเขาได้ฟังจากตอนช่วงที่โฟนอินสัมภาษณ์คุณแสตมป์อ่ะ
อืมครับ
เหมือนเขาหน้าถอดสีแล้วก็พูดกับคุณหนุ่มบอกว่าเฮ้ยบางเรื่องผมก็รู้ในรายการวันนี้นี่แหละครับ
อืม โอ้โฮ
คุณผู้ชมแต่ทีเนี้ยมาดูมุมนี้หน่อยค่ะพอหลังจากที่เขาประกาศลาออกแล้วนะคะที่ทำให้มีผลกระทบกับวงด้านคุณเติร์ดอนุโรจน์ค่ะนักร้องนำวง Tilly Birds ก็มีการโพสต์ข้อความใน X นะคะ บอกว่าผมเติร์ด Tilly Birds ครับจากเหตุการณ์ผมและวง เพิ่งจะทราบข้อมูลทุกอย่างโดยละเอียดจากรายการเมื่อวานนี้จึงได้มีการคุยกันเพื่อยุติการทำงานในวงของคุณแก๊ปโดยทันที อย่างไรก็ตามนะคะคุณแก๊ปขอแสดงความรับผิดชอบต่อเรื่องราวทั้งหมดโดยการลาออกพวกเราเคารพการตัดสินใจเขาและยืนยันว่าผมไม่เห็นด้วยโดยสิ้นเชิงในการใช้กฎหมายทางการเมืองมาปิดปากใครคุณแสตมป์ควรได้สู้คดีอย่างยุติธรรม
โอ้
นั่นเขากำลังมองไปยังมุมที่คุณแสตมป์พูดบนเวทีว่าผมถูกขู่ยัดข้อหามาตรา 112 จำได้ใช่ไหมคะ
จำได้จำได้คือเหมือนตอนนี้ทุกคนก็พยายามจะเปลี่ยนขบวนนะ
กลับกลายเป็นว่าตอนนี้
เปลี่ยนขบวนมาอีกเส้นหนึ่งเลยอ่ะเพราะว่าตอนนี้มันหนักไปทางเรื่องของมาตรา112แล้ว
ใช่
มองว่ามันไม่ถูกต้องถูกไหม
ค่ะก็เลยอยากให้คุณแสตมป์สู้คดีอย่างยุติธรรมเพราะว่าวันนี้เราก็ทราบกันดีนะคะคุณผู้ชมคะคุณแสตมป์อ่ะเขาคือยอมถอนฟ้องทุกอย่างแล้วทุกคดีนะคะที่มีการฟ้องกับคุณแจมแต่มีอีกหนึ่งคดีเรื่องของการฟ้องชู้ที่ทางด้านของภรรยาคุณแสตมป์
ครับ อ่า ครับ
ไปฟ้องคุณแจมนั่นเอง
ถูก
อ่ะทีนี้มาดูอีกมุมหนึ่งคุณโอมค็อกเทลนี่ก็คือหนึ่งในเพื่อนคุณแสตมป์อยู่ในวงการเหมือนกันนะคะออกมาขอโทษหลังจากพาดพิงโดยโพสต์ผ่าน X ว่าสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้ผมเองได้รับทราบไปพร้อมๆกับทุกคนไม่เห็นด้วยกับการนำเอาคดีทางการเมืองมาใช้ปิดปากบุคคลให้ไม่สามารถต่อสู้ในคดีที่ต่อสู้กันในประเด็นอื่นได้อย่างยุติธรรมครับ เช่นเดียวกันกับคุณจ๋ายไทยทศมิตรค่ะที่ถูกทัวร์ลงก่อนหน้านี้ก็โพสต์ลง Facebook เหมือนกันบอกว่าไม่ควรมีใครถูกขู่หรือถูกยัดคดีเพราะมาตรา 112 และไม่ควรมีใครเอาเรื่องนี้ไปอ้างเพื่อปิดปากใครได้โดยเฉพาะเคสนี้ที่เป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องเลยประเด็นอื่นพี่แสตมป์อาจจะผิดจริงก็คือนอกใจภรรยา
ครับ
แต่ในประเด็นนี้เห็นใจและก็ขอเป็นกำลังใจและยืนเคียงข้างพี่แสตมป์ครับ
อืมโอ้โห ยาวนะครับยาวเลยเพราะว่ามันไม่ใช่แค่คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับณตอนนี้ฝั่งของทนายความที่ว่าความให้ทั้งสองฝ่ายนะครับแม่เกี่ยวข้องแค่หางอ่ะแต่อย่าตั้งโต๊ะแถลงข่าวอ่ะเจ้าของคดีเขาทำมาตั้งนานเนี่ยยังไม่ให้สัมภาษณ์สื่อสักช่องหนึ่งเลย
นี่แซะนะแซะ
นี่ไม่รู้ว่าแซะใครอะไรยังไงนะฮะแต่ทนายเดชาก็สวนกลับเลยบอกว่าเนี่ยแม่ฝั่งทนายฝั่งตรงข้ามอย่าเผือกเอาตัวเองให้รอดก่อนซัดกันคนละตุ๊บ2ตุ๊บคนละหมัด2หมัดนะครับไปดูทางด้านของทนายเดชากันหน่อยดีกว่าหลังจากที่มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวไปนะครับนี่ทนายเป็นทนายความของคุณแจมกับคุณแก๊ปเนี่ยโพสต์ชี้แจงนะครับกรณีของคุณแสตมป์ถูกดำเนินคดีมาตรา
แซะป่ะ
112 นะครับแล้วก็บอกว่ามาตรา 112 เกิดจากการที่แสตมป์เนี่ยไปร้องเรียนกองทัพบกหลังจากนั้นนายพลก็ไปชี้แจงจึงเป็นที่มาของการดำเนินคดีครับแล้วก็พิมพ์เพิ่มในคอมเมนต์บอกว่าผมได้รับแจ้งจากนายพลว่าคุณแสตมป์เนี่ยได้ไปร้องเรียนกองทัพบกว่านายพลนั้นใช้มาตรา 112 ไปข่มขู่หลังจากนั้นก็มีการสอบสวนแล้วก็สรุปว่ามีข้อความที่น่าจะหมิ่นสถาบันจึงมีการดำเนินคดีตามกฎหมายครับล่าสุดทนายนิด้านะครับก็ในฐานะทนายความของฝั่งคุณแสตมป์แล้วก็ภรรยาเองก็ไปโพสต์นี่แหละฮะ ของทนายเดชาคือเหมือนไปแคปมาเลยเหมือน repost เหมือนแคปมาเลยนะฮะเอามาโพสต์ลงในเพจพร้อมระบุแบบนี้เมื่อคืนได้แคปข้อความนี้ไปสอบถามคุณแสตมป์มาว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ ที่ทนายดอเด็กเนี่ยโพสต์พาดพิงถึงคุณแสตมป์ไว้แบบนี้กล่าวหาว่าคุณแสตมป์เนี่ยไปร้องเรียนกองทัพบกจึงกลับมาถูกดำเนินคดีเสียเองได้รับคำตอบจากคุณแสตมป์ว่าไม่เคยร้องครับเอ้ายังไง
อืม
ทีมข่าวใหญ่ช่อง8ของเราเนี่ยได้คุยกับแหล่งข่าวในกองทัพบกนะครับก็ได้รับคำยืนยันเลยบอกณตอนนี้นะไม่พบต้นเรื่องหรือมีข้อมูลว่าคุณแสตมป์เองมาร้องเรียนเรื่องที่กองทัพบกนะครับว่ามีการข่มขู่ยัดข้อหามาตรา 112 ตามที่ทนายเดชาเนี่ยโพสต์ไปครับก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามีการร้องเรียนจริงหรือไม่แล้วก็ร้องเรียนด้วยวิธีไหนเพราะศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของกองทัพบกหรือสบข.มันมีหลายช่องทาง
อืม
ผ่านแอปก็ได้ไปรษณีย์ก็ได้จะโทรก็ได้แต่ปรากฏช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเอ้า ไม่มีการร้องเรียนเข้ามานะครับผู้สื่อข่าวสายทหารของเราตรวจสอบไปต่อนะครับก็ที่สบข.นี่แหละถามเจ้าหน้าที่เลยช่วง 2-3 ปีอันนี้ถามยาวให้เลยนะไม่ได้ถามแค่ 2-3 วันถามเลย 2-3 ปีที่ผ่านมามีใครมาร้องเรียนพลตรีข่มขู่คุกคามยัดข้อหามาตรา 112 หรือไม่คำตอบก็คือ ไม่มีเลยค่ะ
อืม
อ้าวและพลตรีนายดังกล่าวที่ถูกกล่าวอ้างในข่าวก็เกษียณไปแล้ว 7 ปีนะครับ
อืม
เอายังไงอ่ะ
เออ
ใครพูดจริงหรือข้อมูลไม่ครบหรือว่ายังไงก็ถือว่ามันก็ต้องเป็นมวยยกนี้ต้องยกให้ทนายนิด้าอาจจะกึ่งกึ่งเกือบชนะไหม
ค่ะ
เพราะว่าพอไปตรวจสอบหลักฐานต่างๆมาเอ้ามันไม่มีจริงนี่หว่าแต่ปรากฏว่าเขาไม่ได้ต่อยยกเดียวนะครับยังมีอีกหลายยกครับเพราะว่าหลังจากที่ทนายเดชาเองแถลงข่าวไปบอกคู่กรณีเนี่ยไม่ติดใจเอาความหลังจากนี้นะครับนักร้องหนุ่มก็โพสต์ขอโทษผ่าน Facebook ไปแล้วก็ประกาศบอกว่า จะมาพูดความจริงแบบถึงพริกถึงขิงทนายนิด้าก็เลยโพสต์ลอยๆครับ อ่านก็รู้เลยว่ามันหมายถึงทนายเดชานี่ฮะนี่บอกว่าเดี๋ยวให้ดูโพสต์ไปพร้อมกันเกี่ยวข้องแค่หางแต่อยากตั้งโต๊ะแถลงข่าวเจ้าของคดีเขาทำมาตั้งนานเนี่ยไม่เคยให้สัมสักช่องหนึ่งเอ็นดู ทนายเดชาก็สวนกลับทันทีนะครับบอกผมเนี่ยเป็นทนายความของคู่กรณีคดีแสตมป์ได้รับมอบหมายจากทนายความเจ้าของสำนวนลูกความให้แถลงข่าวเมื่อวานนี้แถลงไปนะครับส่วนทนายความฝั่งตรงข้ามไม่ต้องเผือกเอาตัวเองให้รอดก่อน
เนี่ย
ก็ไม่จบไง
ไม่จบอ่ะ
ไม่จบอีกทนายนิด้าก็แคปโพสต์นี้ไปลงในเพจต่อบอกมีคนส่งมาให้ดูเขาคงเข้าใจว่าทนายเดอาจจะโพสต์ว่านิด้าแต่นิด้าว่า ทนายเดเนี่ยไม่ได้หมายถึงนิด้าหรอกค่ะเพราะเขาด่าทนายที่เอาตัวรอดไม่ได้แต่นิด้าเอาตัวรอดได้ค่ะทนายที่เอาตัวไม่รอดจะเคยชนะคดีทนายเดมาได้อย่างไรถูกไหมคะโอ้โห สวนมาแต่ละหมัดนะทนายนิด้า
ก็คุณทนายนิด้าเหมือนก็ได้รับคำยืนยันไง
นี่ฮะ ครับ
เนาะจากคุณแสตมป์โดยตรงอ่ะ อะ
เดี๋ยวก็ซีดกันเลยนะฮะยังไม่รู้ว่าเดี๋ยวพอพี่เดเห็นข้อความทนายนิด้าที่มีการแคปเอาไปพูดบอกว่าแบบนี้แล้วเนี่ยจะยังไงต่อ
มีอีกเหรอ
อยากรู้
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นในมุมของทนายกับทนายนะคะแต่ขณะเดียวกันในมุมของคนที่เคยมีอดีต
ครับ
คนในวงการดนตรีที่เคยมีอดีตหนึ่งในนั้นถ้าพูดถึงโลกสองใบ ผมมีโลกสองใบครับวลีนี้นึกถึงใครคะ
โอ้โหแน่นอนเลยพี่ป๊อป ปองกูล
พี่ป๊อปปองกูลคุณผู้ชมรู้ไหมกับข่าวคุณแสตมป์แก คือกลับตัวแล้วนะคะก็ยังถูกโยงข่าวนี้อีกอะค่ะ
มันเป็นเรื่องในอดีต
ใช่ ตอนนี้ถูกโยงไปล่าสุดพี่ป๊อปปองกูลเคลื่อนไหวแล้วนะคะผ่านทางโซเชียลของตัวเองแหละคุณผู้ชมโพสต์ Facebook เลยบอกว่าตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าฟ้องได้จนรู้ว่าฟ้องได้นี่แหละนะโอเค นี่โพสต์สั้นๆแบบนี้ค่ะ
ครับ
แล้วก็ได้ใช้เฟซส่วนตัวอีกเฟซหนึ่งมาคอมเมนต์เพิ่มเติมบอกว่า ไม่เกี่ยวกับบุคคลนะครับผมเชื่อในการวิจารณ์ส่วนบุคคลและผมยอมรับได้ในสิ่งนั้นไม่มีปัญหาเรื่องนั้นเลยครับ คงเหมือนเรื่องในอดีตหรือเปล่าหลายคนก็เลยวิเคราะห์ว่าคุณป๊อปจ่อฟ้องเพจ ทั้งหลายแหล่ที่โยงเรื่องในอดีตกับเรื่องนอกใจภรรยาแสตมป์หรือเปล่าหรือยังไงนี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็นี่แหละตอนนี้หลายคนก็ถูกโยงหรือแม้กระทั่งไอ้ภาพเก้าอี้ commentator ในรายการดังเมื่อวานที่พี่กล้าพี่เอเล่าไปเห็นไหม
ใช่
ก็ยังถูกโยงอ่ะนี่มันคือผลกระทบจากสารตั้งต้นอย่างหนึ่งเรื่องของความไม่ซื่อสัตย์กับภรรยาหรือกับสามีหรือกับคนในครอบครัวนั่นเองนะคะเรื่องราวมันก็เลยบานปลายออกมาแบบนี้ โอ้โหนี่เราไล่เรียงเรื่องนี้มานี่ ยาวพอสมควรนะคะ
ยาวนะยาวจริงครับแต่ดูเหมือนว่าเรื่องราวหลายๆอย่างนะครับมันจะยังไม่จบง่ายๆเพราะว่าณตอนนี้ถึงแม้จะมีอีกคนนึงออกมายอมรับอีกคนนึงก็ปฏิเสธมันจะจบยังไงอะมีแต่คนเจ็บนะมีแต่คนช้ำ
แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องชื่นชมคุณแสตมป์ส่วนหนึ่งที่
ครับ
ถึงแม้จะยอมรับแบบยืดอกเลยว่าเคยนอกใจเคยหลงไปแล้วก็กลับมาได้จนตอนนี้ก็ใช้ชีวิตหลังจากเนี้ยอย่างมีความสุขแต่ขณะเดียวกันคดีก็ต้องว่ากันไปนะ
ถูกต้องฮะครับวันนี้อยากให้ติดตามข่าวมันเขี้ยวของเรานะครับเราจะพูดคุยเรื่องของประเด็นนี้รวมไปถึงประเด็นเรื่องของการฟ้องชู้มันต้องรู้เรื่องอะไรบ้าง
ร่างพรบใหม่อ่ะอุ้ยดิฉันเห็นดิฉันก็ตกใจนะเดี๋ยวเราถกเรื่องนี้กันขยายความคุณผู้ชมคือสมมุติถ้าแอบคบกันน่ะไม่ได้ออกสู่สาธารณะ
ครับ
ไปแบบที่ลับๆเงียบๆอ่ะแล้วไม่มีหลักฐานอย่างเงี้ย
ฟ้องได้ไหม
ฟ้องไม่ได้นะจ๊ะ
นั่นไง
นี่ร่างพรบฟ้องชู้
เห็นตำตาแต่ไม่สามารถเก็บหลักฐานได้จะฟ้องได้หรือเปล่า
อ่ะเดี๋ยวเราดู
ติดตามข่าวมันเขี้ยวของเราวันนี้นะครับบ่าย 3 โมงนะครับ
ค่ะ